ขนลุกอ่านตำนานเจ้าที่บ้านหรู 200 ล้านของเชนธนา ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถูกพูดถึงอย่างหนักมากครับสำหรับบ้านหรูราคา 200 ล้านบาท ย่านเลียบด่วนรามอินทราของอดีตนักร้องนักธุรกิจพันล้าน อย่างเชนธนากับเจมส์ กาลย์กัลยาภรรยาที่กำลังประกาศขายด่วน แต่ว่าปัจจุบันยังขายไม่ได้พบว่าปี 2560 นั้น เชนพร้อมด้วยภรรยาเคยเล่าตำนานของบ้านหลังนี้ไว้ว่า เจ้าที่บ้านหลังนี้เป็นคนในรัชกาลที่ 8 ที่รอคอยภรรยาของตนมาเป็นเจ้าของ เพราะเชื่อว่าภรรยาเป็นพี่สาวของเขาเมื่อชาติที่แล้วนั่นเอง เจอบ้านหลังนี้ตอนแรกผมยังไม่ชอบพอดูอีกที่ที่ราคาต่ำกว่า เราจะได้มีกำลังไว้ไปเที่ยว ตอนที่มาดูที่นี่ประมาณกลางปี 2559 ตอนนั้นยังขายของไม่ได้หลายร้อยล้านเลย คือยังไม่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้ คือเจอบ้านหลังนี้ท้อเลย คิดในใจแต่ไม่กล้าบอกภรรยา เราก็เอ้ยสวยเว้ยชอบเว้ยเพราะภรรยาเขาก็ชอบ ด้วยเราตั้งใจว่าจะซื้อที่นี่เราก็ทั้งบนทั้งขอ เมื่อพิธีกรถามว่าเหมือนบ้านหลังนี้สร้างไว้รอพวกคุณ เชนธนานั้นตอบว่าจริง ๆ เราสองคนก็มีความเชื่อ เหมือนมาที่นี่มีซินแสมีหมอดูมาช่วยดู แล้วบังเอิญไปสืบทราบมาว่าเจ้าที่บ้านหลังนี้เป็นคนในรัชกาลที่ 8 ซึ่งประสบอุบัติเหตุที่เสียชีวิตไป ด้วยอาจจะเป็นโจรขึ้นบ้านหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าที่บ้านหลังนี้รอน้องเจมส์ภรรยาของเขาอยู่เพราะน้องเจมส์เป็นพี่สาวของเขาเมื่อชาติที่แล้ว เมื่อถามต่ออีกว่าเหมือนรักอยากให้เป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมเชนธนานั้นตอบว่าใช่ครับ